ช่วงนี้เขาฮิตกันเนี่ยสุ่มในสุ่มเขาบอกว่าลูกละสี่ร้อยบาทแล้วลองไปเล่นดูนี่คือเหลืออะไรบ้างที่แบบรางวัลใหญ่
เหลือก็เป็นกล่องใหญ่
ของเล็กโดนเหมาไปหมดแล้วเหลืออยู่แค่นี้พี่
แล้วเราก็จะเอาของเล็กหมดห้าลูก ฮอตมาก
เบบี้กอบลินครับ
เฮ้ยตัวแรก
ตัวที่สอง
เฮ้ยสองสอง
เป็นเป็นสวีทเน็ตฟุตครับ
อะไร อะไรกล่องใหญ่อยู่นะเนี่ย เฮ้ย
ตัวที่สามละเป็นฟัฟฟี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยสวยจริงอันนี้โอ้มันก่อนที่มาโคตรสวยเลย
ตัวที่สี่อันนี้เป็นส่วนลดนะครับลดได้ทางร้านลดไข่ใบต่อไปก็ได้นะครับคิมมอนฟูดครับ ตัวสุดท้ายเป็นกรีนแมนครับ
อ๋อโอเคอยู่เฮ้ยตัวใหญ่หมดเลยอ่ะ เอาส่วนลดมาใช้เลยได้ป่ะ
ได้ได้เลยครับ
ทุกคนลุ้นว่ามากระลองออกไหม
สวิตเน็ตฟูดค่ะได้ค่ะ
โอ้ สองพันสามร้อยห้าสิบไปที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะวันที่เท่าไหร่นะ
สิบห้าถึงยี่สิบแปดครับ
สิบห้ายี่สิบแปดไปเล่นกันลุ้นกันอีกทีหนึ่งบ๊ายบาย แพ้แล้วมาอีกแล้วครับจุ่มในจุ่มครับมีอะไรบ้างครับวันนี้ที่แบบไฮไลท์อะไรเพิ่ม
Cheer Up ครับมีใส่ Cheer Up ไปเพิ่มพี
มีเชียร์อัพ
วี สาม
นี่นี่นี่โอ้โห บี สามโอ้โหแล้วดูของมีเต็มไปหมดเลยคิมมอนนี่คิมมอนที่สองมีหนึ่งตัวตอนนี้มี บี หนึ่งด้วยวันนี้นะ
เอากี่ลูกในรอบนี้
ขอห้าก่อนไหม
ตัวแรกเป็นลาบูบู Space ครับ
โอ้โหมาถึงก็สเปซก่อนเลย
ที่สองเป็นพวงกุญแจคายเบบี้ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวที่สามนะครับ อ๋อ น้องโซดิแอก
นี่ได้น้องโซลีแอกด้วย
อันที่สี่น้องฟัฟฟี่ครับ
ฟอฟฟี่
อันนี้เลยใบสุดท้ายแล้วลาบูบูไหมอู้ฟัฟฟี่เหมือนกันเลย
เฮ้ยฟอฟฟี่อีกแล้วอ่ะโอ้ยติดใจว่ะขออีกสองได้ป่ะสองสุดท้ายแล้วนะ
อันแรกเป็น อ๋อคายเบบี้พาวเวอร์พับที่เป็นโมเดลครับ
อ๋อได้อันนี้
อันสุดท้ายเป็นเบฮุ
โอ้โหโอ้
ฮุ ลาบูบูมากันแล้ว
โอ้แอนนี่รางวัลเรานี่อันนี้ขอไม่เปิดนะเปิดแค่อันเดียวเลยไฮไลท์ ไอ้สีเขียว เนี่ยหมดเนี่ยสองพันแปดมาเล่นกันเซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้นจีวันนี้มาจุ่มในจุ่มนะครับแต่วันนี้ไม่เปิดเองครับเดี๋ยวหาเหยื่อมาเปิดว่าเป็นใครไป
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากได้ตัวอะไรไหนชี้ดิอ้าวทำไมชอบตัวนี้
เพราะว่ามันน่ารัก
มันน่ารักอ่ะมามา ไหนได้อะไรเปิดดิ
เป็นน้องชินวูครับผม
ชิมมูชอบไหม
ชอบ
ชอบไหมอยากจุ่มอีกไหมให้ให้คนในครอบครัวกดติดตามพี่หน่อย
ชอบ กดติดตามช่องพี่โบหน่อยค่ะ
<laughs> อ่ามาอีกลูกหนึ่งมา โอ้โห
อ่าหยิบ
อ่า อะไรอะ
คิวเบบี้
คิวเบบี้นี่ใช่เปล่านี่เปล่าอยากได้เปล่า <laughs> พี่สาวมาพี่สาวมาเอาอะไรครับอยากได้อะไรครับอันนี้ความหวังของน้องสาว อันนี้ความหวังของพี่สาว พี่พี่ลุ้นมากเลย
เป็นผลไม้หอมครับผม
โอ้โห อ่ะพี่ได้ลาบูบูหรือได้มอลลี่พี่ให้ให้เลย
หนึ่งสองเป็นเบบี้ทีกระเป๋าครับผม
เอาอยากได้ไหมคะอยากได้ก็ไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนุกไหมรอบนี้
สนุกมากค่ะ
รอบหน้าอย่ามาเล่นกันด้วย บ๊ายบายฉันอยู่ตลาดเซฟวันโกอีกแล้วจุ่มในจุ่มที่เซฟวันโกจุ่มละสามเก้าเก้านะรางวัลก็เหมือนเดิมมีบูบูคายเบบี้หนึ่งฟองหนึ่งรางวัลในนี้อะไรก็ได้อ่ะฟองที่หนึ่งก่อน อันนี้ครับอะไรเนี่ยลูล่ากล่องดำ
กล่องดำ
ลอล่าลอล่ากล่องดำกล่องที่หนึ่งนะลอล่ากล่องดำนะลูกที่สอง ฟึบอะไรนี่
คีมอนดอกไม้และเหลือสอง
คิมมอนเฮ้ยโอเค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 เฮ้ยโอเคได้คิมมอนอ่ะฟองที่สามอะไรก็ได้วะที่มันใหญ่ๆสักอันหนึ่ง อะไรเนี่ย
นี่กล่องใหญ่อะนะ
เฮ้ยโอเคโอเคอยู่อ๋อคอปปิ้งบีพี่จุ่มที่สี่ ขอใหญ่สักลูกได้ไหมแบบ เปรี้ยงๆอะไรเนี่ยอันไหนเอ่ยโอเคได้ตัวนี้นะผลไม้ชอบจุ่มอย่างนี้เพราะอะไรรู้ป่ะมันแบบว่าไม่ต้องคิดเยอะ <laughs> อยากได้อะไรกูก็ได้เปิดเล่นอะไรเนี่ยมิสเตอร์ปาอ่าได้มากล่องใหญ่งั้นเลยนะห้าลูกได้ขนาดนี้เลยลองมาดูแล้วกันไปมาอีกแล้วจุ่มในจุ่มแล้วพวกแกก็ไม่ต้องถามว่ามันอยู่ที่ไหนเอสพนางาน Hobby Fest ครั้งที่สองนะวันที่หกถึงแปดถ้ามาดูคลิปก็รีบมาแล้วกันมาแต่วันนี้เราไม่ต้องอะไรมากน้องจับให้พี่
ใช้ด้วยคนอื่นแล้ว
เปิดเลยอะไรออก อ้าวโอเคโอเค
น่ารักอยู่นะ เอาล่ะ
อีวุยครับอีวุย
ไอ้บุยเอ้ยโอเคอ่าวีแรกวีแรกมาจับให้พี่หน่อยเปิดแล้วเปิดมาเป็น
เป็นน้องอุ้ยน้องหมา น่ารัก
เฮ้ย ไม่ต้องแล้วเอาไปเลย อ้าว ได้เป็น
มอลลี่สเปซ
เฮ้ยมารีเป็ดเอาไปเลยมาให้น้องรับ เอาใครกดติดตามผมมา
หนูกดตอนนี้ได้ไหมอ่ะ
อาหารมากกล้าขอก็กล้าให้มาโอ้โห
ของแท้ของแท้
ของแท้เลยหนูล้วงเลยค่ะหนูล้วงเลยค่ะ
วินนี่เดอะพูค่ะ
รู้สึกดีใจแล้วครับแฟนคลับเกิดใหม่
หนูว่ายอดแล้วนะ
โอ้ขอบคุณค่ะไปทีมงานลูกหนึ่งมาวันนี้กูยังไม่ได้อะไรเลยมึงให้กูได้หน่อยอะไร เอา ฉันมาอยุธยามึงจะจุ่มในจุ่มทั้งชีวิตหรือไงเนี่ยกติกาไงครับวันนี้
ในนี้จะมี เอ บี ซี ครับพี่ แต่ถ้าเป็น
อ่า
special พี่จะได้ลาบูบูเป็ดเบบี้ทีตัวใหญ่ไม่ก็ตูตูลองครับ
สี่ลูก
ใช่ครับ
special มีจริงเปล่า
มีครับพี่ C หมูฟ้าครับพี่
ตัวนี้
ใช่ครับ
เอ้ยตัวแรกได้ตัวนี้ไว้ B
B โซนนั้นเลยครับทั้งหมดเลย
ในนี้กล่องหนึ่งเลยเอาตัวนี้ละกันมงคลดี A
เออันนี้เลยครับพี่กล่องใหญ่อะไรก็ได้ตัวหนึ่ง
เอาตัวนี้ละกันเหลือตัวสุดท้าย R A
โอเค
B อีกแล้วอันนี้ดีกว่าเหลือสองกล่อง
เอะ
รู้ป่ะคำว่าไม่พอป่ะไม่พอก็เอาอีกดิตีฟองสุดท้ายแล้วอันนี้ B หมูฟ้า B A แกะ B ให้ดูก่อนมาว่าเป็นยังไงมันไม่มีซองเว้ยมันเปิดมามันได้เลยปุ๊บมันเป็นแบบนี้เลยอุ้ยถึงกล่องทองเฮ้ยเจ๋งว่ะมีกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งเออไอ้โอ้สีแบบอุ้ยคนละสีเลยว่ะน่ารักว่ะนี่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 อันนี้งานหนึ่งหนึ่งเปิดเดี๋ยวดูเปิดดู เฮ้ยโอ้โหได้ตัวแบบนี้เลยเป็นงานประกอบนะประมาณนี้นะลูกเฮ้ยสองพันได้ขนาดนี้เลยโคตรคุ้มเย้ ฮะมาอีกแล้วนี่ร้านเดิมจุ่มในจุ่มไข่แดงร้านประจำของเราชื่อร้านอะไรครับ
พาแฟนสุ่มครับผม
โอ้โหนี่ร้านเรียกว่าต้นตำรับเลยรางวัลมีอะไรบ้างไหนอธิบายหน่อย
ครับตอนนี้ก็จะมีลาบูบูมาการอง วี หนึ่ง น้องคายเบบี้ซันเซ็ตน้องดอล่า
คือข้างหลังมีอีกด้วยนะ
มีข้างหลังอีกด้วยครับผม
โอ้โหเรียกว่าเยอะมากเลยที่ไหนครับ
ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับชั้น G หน้าร้านวิสดอมเลยครับผม
มาช่วยหน่อยแกนั่นแหละ <laughs> จับให้ฉัน
อ่ะอันนี้ใบแรก
ปึ๊บ
อ๋อมอทีสครับผมเป็นน้องหมานี่ครับ
เฮ้ยตัวนี้น่ารักเอ้ยตัวนี้น่ารักลาบูบูให้พี่ได้ป่ะน้องรู้ว่าใบไหน
ไม่รู้เลยไม่ได้
รู้สิต้องรู้เราเป็นคนใส่เราต้องรู้สิว่าใบไหน
นี่นะคะได้เป็นน้องป๊อปปี้นะคุณพี่
ได้ ป๊อปปี้โอ้โหป๊อปปี้ช่วยตัวเองอะดีที่สุด จับเองลุ้นเองนักเลงพอฮึบอะไรเนี่ย
เบบี้ทีซิปเปอร์ครับผม
น้ำตาไหลเป็นพิธีเต็มบ้านกวนในกวนกวนในกวนอ้าวชิงกองของข้าวเคยเคยเคยจับไหมเคยจับไหมลองลองลองสุ่มครับ
ไม่เคยค่ะ
อะไรเนี่ย
อ๋อน้องซีมีหางครับ
นี่ไงคุณมีหาอะไรในสองมองต้องมองต้อง เหมือนเราซื้อซื้อเสียงครับเป็นการซื้อเสียงหน้างานครับ นี่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเฮ้ยหนึ่งในสิบเว้ยหนึ่งในสิบเนี่ยมันต้องได้เว้ยอันนี้ที่ไหนนะที่ไหนนะ
เดอะวอลมาแคร์ครับผม
ชั้นจี
ใช่ครับ
จัดถึงวันไหนจัดถึงวันไหนก่อน
ถึงวันที่สองตุลาคมครับ
โอเควันนี้มาช่วงท้ายนะเหลือลาบูบูใช่ไหม ปึ๊บเป็นอะไรเนี่ย
อ๋อเป็นตู้ตู้โหล
เอาลาบูบูให้ผมหน่อยได้อะไร
ไม่เป็นมีมอน วี หนึ่งครับผม
อามีอามีมอนเอาไปเลยครับเฮ้ย บูบูผมขอ อ้าวโอเค
มือสั่นนะ
เป็น
เป็นอะไรเอ่ยมีมอนเหมือน
มีมอนโย
มีมอน
เดิม
อาเชิญนะครับวันนี้ทำไมได้มีมอนครับ บูบูพี่ขอนะ ได้เป็น
เรียบร้อยครับลาบูบูมาการองเก่ง
โอ้โหแล้วทำไงเนี่ยพี่ให้สองฟองไปแลกกัน
โซอ่าน้องวาวครับกล่องสีเขียวอ๋อเป็นน้องถั่วน้อยครับผมตัวนี้
อ่า อ่าโอเค เรามาอยู่คลองถมกลางคืนฝนตกแต่เราก็ยังมาเจออีกจุ่มในจุ่มร้านอยู่ที่ไหนตรงไหนเปิดยังไงไม่ต้องมาคอมเมนต์นะพี่ครับอยู่ไหนครับผมจะไปหาบอกเลย
ครับร้านชื่อร้านเทเทนนะครับมาเปิดที่คลองถมทุกวันเสาร์ครับแต่ว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แรกที่เราทำจุ่มในจุ่มรางวัลใหญ่เป็นบู้ครับเป็นคายครับผมแล้วว่าเราได้อันนี้มาไลลาแคปตัวนี้เพิ่งเพิ่งเข้าส่วนใหญ่จะเป็น popmart ซะเยอะ
มาตรฐานเราห้าใบ รางวัลมีจริงไหมอะไรเอ่ย
เป็นปูสปริงครับ
นี่ดึงจุ่มตัวนี้โอ้โห ได้อะไรเอ๊บอะไรเนี่ยจุ่มยางมัดผมนีโม่เอ้ยโอเค จะมัดผมฉันสาธุฟึบอะไรเนี่ยจูจูหลงหนึ่งจุ่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดจริงพูดเล่น
อันนี้ไม่เกลือ
เฮ้ยอันนี้สวยจริงโอ้ จุ่มที่สี่คายเบบี้มอนเตอร์ หนูหนูหนึ่งจุ่มพี่แลกกับหนึ่งคู่ได้ไหมมาเลยน้องจุ่ม
ใช่ไหมวะ
คุณคุณเลยกูว่าเนี่ย พี่ให้น้องหนึ่งจุ่มแต่พี่แลกกับลอตเตอรี่หนึ่งใบนะอะไรหมูลูลูเฮ้ยหมูลูเร็วทำการแลกก่อนหยิบมาใบหนึ่งให้พี่อะไรก็ได้อย่างงี้อย่างงี้แลกกันอยากได้ก็มาเล่นที่กองถมกลางคืนดิเย้ มาเดินเที่ยวที่เดอะวอล์กราชพฤกษ์ฉันเดินมากินข้าวแล้วก็เจอนี่อีกแล้วจุ่มในจุ่มอีกแล้วเบื่อไหม
ไม่เบื่อไม่เบื่อดูพี่เกลือไง
เกลือโอ้โหกูก็กูก็แบบนะเกลือทุกรอบนะแต่ไม่รู้วันนี้เกลือไม่เกลือไม่รู้แต่วันนี้เรามาแน่นอนครับนี่ราคาของเขานะครับสามร้อยแปดสิบบาทใครอยู่แถวราชพฤกษ์ก็มาแล้วกันรางวัลยังไงบ้างครับ
รางวัลมีลาบูบู วี หนึ่ง วี สอง Baby Three วี สาม แล้วก็มีอีกมากมายเลยค่ะ
ตาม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 อ่ะไหนดูดิได้อะไร
ปึ๊บ Sweet Fruit ค่ะ
ไหนดูสิ
หนึ่งสองสามเอาทำไมล่ะคะเนี่ยสวีทฟู้ดค่ะ
โอ้อันเดิมเลยดูพี่เกลือไง
เฮ้ยสองกล่องแล้วไม่ยอม เอานี่มาอย่าบอกกันสวิตฟุตปาร์ตี้
โอ้ยหลวงเจค่ะ
เราเชียร์ชาวบ้านที่เขาเอาได้เองเลยรู้สึกต้องไปบูชามีจริงปะเนี่ย มาอะไรเนี่ย
Pet Amusement Park
เป็นกระเป๋ามีซิปนะนี่ ปึ๊บ
Baby Tree
เบบี้ทีรู้จักพี่ป่ะ รู้จักทางไหนของจริงฮะของแท้ของกลัวเหรอพี่กลัวพี่พี่ฉีดยาแล้วไม่ต้องกลัวเอามาลูกหนึ่งมา
Lucky Emma
ถือไปเลยค่ะให้ค่ะ อันนี้เราอยู่เซ็นทรัลเวสเกตนะเขามีอะไรจุ่มในจุ่มแบบวันนี้เขาบอกจุ่มในตุ่มเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะได้อะไรบ้างทำไมถึงชื่อจุ่มในตุ่ม
ก็คืออันนี้มันเป็นตุ่ม เราก็เลยเรียกว่าจุ่มในตุ่มนะคะ การันตีรางวัลไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย แน่นอน รางวัลใหญ่สุดเป็นลาบูบูเวอร์สองรองลงมาเป็นลาบูบูเวอร์หนึ่ง
จะถึงวันไหน
วันที่ สามสิบ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจับก่อนห้าจุ่มเฮ้ยเราต้องเอาอะไรลาบูบูใช่ไหมพวกแกคาดหวัง
แกะเลยค่ะ
อะไรเนี่ย
โอชิชิค่ะ
นี่มาแล้วตัวที่หนึ่งหยิบกันต่อเนื่องครับเปิดมาเป็น
โลกิกิ วี หนึ่ง ค่ะ
เฮ้ยตัวนี้เฮ้ยโลกิกิวีหนึ่งตัวที่สาม คืออะไร
บีบีโพสค่ะ
ได้แล้วตัวหนึ่งอ่ะใครติดตามพี่มายกมือโยโชโชก่อนโชเอามาจับให้พี่หน่อย เปิดเลยเปิดเปิดเลยค่ะเบบี้บิลลี่โอ้ เปิดหน้าพี่เลยเปิดคลิปดูเลย ได้เป็นมิโก โอเคมาเปิดเลยลูกได้อะไรเบบี้บิลลี่โอเคตามนี้แหละค่ะ